สวัสดีจ้า กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้โห หลังสงกรานต์มาแล้วนะคะ เดือนที่เราจะดูต่อไปก็คือเดือนพฤษภานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้ก็มีหลายๆจากราศีหลายๆราศีที่ดาวเสาร์ได้ย้ายไปแล้ว ก็ตั้งตารอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดวงประจำเดือนพฤษภาของผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ ดวงคุณจะเป็นเยี่ยงไร และดาวเสาร์ย้าย ดวงใครจะเฮงดังปังรวยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงเดือนพฤษภาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้ช่วยพี่หมอเอาให้หมดนะ เม้นบันทึกคลิป กดแชร์ กดหัวใจให้เราหน่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เจอกัน ดวงคุณอาจจะเปิดแล้วก็ได้ และที่สำคัญ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า ดวงวันพุธเดือนพฤษภามาแล้วมาเลยจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธเดือนพฤษภาที่แกโป๊ะโอ้คิงถือดาบ8ถ้วย ราชาโอ้โห The Tower สุดท้ายที่สุดโป๊ะโอ้ เด็กหนุ่มผู้หญิงรูปหัวราชสี โอ้ยจะพูดว่าไงดี อย่างแรกค่ะ เป็นกำลังใจอย่างที่สองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ไม่ว่าพุธกลางวันและพุธกลางคืนคำว่าสติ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 มาปัญญาเกิด แต่ถ้าสติเตลิดจะเกิดปัญหาค่ะ เพราะว่าเดือนพฤษภานี้ต้องบอกเลยค่ะ ว่าคนเกิดวันพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน คุณจะต้องมีสติ เหตุผลง่ายๆ คือคุณได้ไพ่8ถ้วย The Tower แถม รู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้เขาหลอก และรวมถึงคุณรู้ว่าเขาหลอกเต็มใจให้หลอกไม่พอ คุณยังไปหลอกคนอื่นเขาอีก โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าโหหมดคำสิว่าวหลาย แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะมั่นอกมั่นใจและตัดใจและไม่สนใจ คำคอรหาหรือผิดศีล รู้ว่าเขาหลอกไม่เราไม่ยุ่ง รู้ว่าเขาไม่เจ้าของเราไม่ยุ่งนี่เห็นไหม ราชากับคิงสวอลถ้าคุณมั่นอกมั่นใจดวงคุณถึงจะเปิด อย่างที่พี่หมอบอกไว้นะคะว่าคนเกิดวันพุธและเดือนพฤษภาดาวเสาร์ย้าย มันมีอะไรให้คุณต้องตัดสินใจเยอะมาก แต่ถ้าคุณมั่นใจจับมือกับคุณความดี มั่นใจนำแนวทางคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้คุณจะผ่านวิกฤตนี้ไปทุกๆแบบทุกๆอย่างฟันตรงจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ signature ในการทำบุญก็ไหว้พระประจำวันเกิดของตัวท่านเอง ใครเกิดวันพุธกลางวันก็ปางอุ้มบาตรใครเกิดวันพุธกลางคืนก็วาง ปางป่าเลไลหรือปางเทศนานะคะ บอกได้เลยว่าด่วนสติมานะสติสตินะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย